ประเด็นเรื่องของดอลลาร์เสื่อมค่าดอลลาร์หมดยุคก่อนนะคะคุณกรณ์มองว่ามันมาถึงจุดนั้นหรือยังณตอนนี้
มันชัดเจนว่ายัง สกุลเงินสำรองหลักของทั่วโลกก็มีบางประเทศที่เขาบอกว่าเขามีจุดยืนตรงข้ามทางการเมืองกับสหรัฐที่พยายามที่จะสร้างกระแสการลดการพึ่งพาดอลลาร์ลงแต่โดยรวมๆมันเป็นเรื่องทางปฏิบัติว่ามันไม่มีสกุลเงินอื่นให้มาใช้แทนถ้าไม่ใช้ดอลลาร์วันนี้จะใช้อะไร ตราบใดที่มันยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนว่าถ้าไม่มีดอลลาร์แล้วจะใช้อะไรเนี่ยนะดอลลาร์ก็ยังคงอยู่ แต่ถามว่าแนวโน้มเป็นยังไงในระยะยาวๆเลยนะฮะไม่ดีต่อดอลลาร์อยู่แล้วนะครับสาเหตุหลักที่ผมพูดอย่างนั้นเนี่ยสำหรับผมนะก็คือประเด็นปัญหาหนี้สาธารณะของอเมริกาเขาขาดดุลงบประมาณ เยอะมากนะครับเทียบกับ GDP ถ้าอเมริกาไม่ปรับ นโยบายทางเศรษฐกิจแล้วก็ดูเหมือนเขาเสพติดแล้วนะครับปรับยาก ดูจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีที่กำลังแข่งขันกันอยู่ตอนนี้เนี่ยมันก็เตรียมที่จะกู้เพิ่มเรื่อยๆผมคิดว่ามันต้องมีจุดจบนะฮะแต่ยังไม่ใช่วันนี้เท่านั้นเอง
อีกประเด็นหนึ่งที่อาจจะเป็นผลจากเรื่องของ geopolitics ด้วยเหมือนกันนะคะอันนี้เป็นประเด็นจากฝั่งของค่าเงินสกุลหลักของโลกสกุลดอลลาร์คุณกรณ์เคย
อ่า
mention เรื่องนี้เอาไว้ในโซเชียลมีเดียว่าประเด็นที่พูดกันว่าดอลลาร์จะหมดยุคดอลลาร์จะเสื่อมค่าซึ่งแน่นอนมันจะไปมีผลกับสกุลอื่นที่มีการขั้วตรงข้ามกับดอลลาร์เราก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะคะประเด็นเรื่องของดอลลาร์เสื่อมค่าดอลลาร์หมดยุคก่อนนะคะคุณกรณ์มองว่ามันมาถึงจุดนั้นหรือยังณตอนนี้
ใช่ มันชัดเจนว่ายัง นะฮะชัดเจนว่ายังตอนนี้ก็ยังเป็น ในแง่ของเงินสกุลเงินสำรอง หลักของทั่วโลกนะครับก็มีบางประเทศที่เขาบอกว่าเขา มีจุดยืนตรงข้ามทางการเมืองกับสหรัฐที่พยายามที่จะ สร้างกระแสการลดการพึ่งพาดอลลาร์ลงนะฮะแต่โดยรวมๆ เชื่อหรือความชอบมันเป็นเรื่องทางปฏิบัติว่ามันไม่มีสกุลเงินอื่นให้มาใช้แทนนะฮะถ้าไม่ใช้ดอลลาร์วันนี้จะใช้อะไร เพราะฉะนั้นตราบใดที่มันยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนว่าถ้าไม่มีดอลลาร์แล้วจะใช้อะไรเนี่ยนะฮะดอลลาร์ก็ยังคงอยู่ แต่ถามว่าแนวโน้มเป็นยังไงในระยะยาวๆเลยนะฮะแนวโน้มมัน ไม่ดีต่อดอลลาร์อยู่แล้วนะครับสาเหตุหลักที่ผมพูดอย่างนั้นเนี่ยสำหรับผมนะก็คือประเด็นปัญหาหนี้สาธารณะของอเมริกาเขาขาดดุลงบประมาณ เยอะมากนะครับเทียบกับ GDP ซึ่งมันทำให้เขาต้อง ขายพันธบัตรเหมือนกับเราเวลาเราขาดดุล เราทำยังไงเราก็ขายบอนด์ขายพันธบัตรนะฮะมันก็ยังมี คนซื้ออยู่ จนกว่ามันไม่มีคนซื้อเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะกู้เงินได้
ค่ะ
ใช่ไหมครับคนซื้อก็คือคนพร้อมที่ปล่อยกู้ให้กับเราอเมริกาเหมือนกันนะครับถึงจุดหนึ่งคนจะเริ่มมีความกังวลว่าโอ้โหหนี้คุณเยอะอย่างนั้นเนี่ยนะฮะถ้าคุณเป็นประเทศปกติทั่วไปป่านนี้ เจ๊งไปแล้วอะนะฮะมันจะถึงจุดหนึ่งที่คน เริ่มกลัวนะฮะแล้วก็บอกว่าก็โอเคเดี๋ยว ลด ดอลลาร์ที่ถือลงหน่อยไปถืออย่างอื่นเพิ่มขึ้นอย่างเช่นวันนี้เลยนะคนเริ่มกลับมาเอ๊ะ เงินปอนด์ก็ไม่เลวนะดูเหมือนว่าหลังเลือกตั้งเนี่ยมันส่งสัญญาณว่าอังกฤษน่าจะเป็นประเทศที่กำลังไปในทิศทางที่ถูกต้องใช้คำนั้นนะครับจาก10กว่าปีที่ผ่านมาที่มัน
ค่ะ
หลงทางไปไกลอะนะฮะเขาก็เริ่มมีความรู้สึกงั้นอาจจะเพิ่มสัดส่วนเงินปอนด์สักนิดนึงมันอาจจะค่อยๆสะสมเงินเยนอาจจะกลับมา popular ขึ้นอีกนะครับตอนนี้ก็ถูกมากด้วยอีกต่างหาก ทองคำในช่วงที่ผ่านมานะฮะเพราะนั้น ถ้าอเมริกาไม่ปรับ นโยบายทางเศรษฐกิจแล้วก็ดูเหมือนเขาเสพติดแล้วนะครับปรับยาก ดูจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีที่กำลังแข่งขันกันอยู่ตอนนี้เนี่ยทั้งสองผู้สมัครเนี่ยก็เตรียมที่จะกู้เพิ่มเรื่อยๆนะฮะซึ่ง ผมคิดว่ามันต้องมีจุดจบนะฮะแต่ยังไม่ใช่วันนี้เท่านั้นเอง
จะเป็นระยะ เวลาอีก10ปีข้างหน้าหรือมากกว่านั้นที่มองไทม์ไลน์
ถ้าให้ผมฟันธงใน10ปีข้างหน้ายังก็ใช้ดอลลาร์อยู่ นะฮะคือถ้าภายใน10ปีข้างหน้าเลิกใช้ดอลลาร์แล้วเนี่ยแสดงว่าโลกแตกอ่ะ <laughs> ต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นซึ่งไม่เป็นข่าวดีสำหรับทุกคน
ค่ะ
นะ
จุดที่มองว่าจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะคะนาทีนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะอยู่ไกลเกินสมมติฐานมีการกังวลถึงเรื่องของสงครามจะสงครามภูมิภาคสงครามโลกเองก็ตามเพราะว่าโลกก็ขัดแย้งกันแบบเต็มที่นะคะมุมมองของคุณกรณ์ มองยังไงบ้างคะเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดความรุนแรงในระดับโลก
Black Swan
Black Swan เราต้องมีการปรับเรื่องของทุนสำรองหรือว่าการสำรองส่วนที่เป็น asset สำคัญสำคัญใหม่ในบ้านเรา
ก็ Black Swan สุดท้ายที่เกิดขึ้นคืออะไร
สงคราม
ไม่ใช่นะโควิด ใช่ไหมไม่มีใครคาดฝันแล้วก็มีผลกระทบอย่าง ขนาดภาพยนตร์ยังไม่กล้าที่จะสร้างสถานการณ์ที่โลกทั้งใบหยุดนิ่งทุกคนอยู่กับบ้านพร้อมกันเนี่ยมันเป็นเรื่อง Amazing มากนะครับแต่มันก็เกิดขึ้นไปแล้ว
ค่ะ
เพราะนั้น คือแนวโน้ม เหตุการณ์ระดับ Black Swan แบบนั้นที่เกิดขึ้นอีกถามว่ามีไหมมี นะฮะผมว่ามี โลกเราพร้อมไหมพร้อมขึ้นไหมที่จะรองรับแล้วก็อาจจะมีบทเรียนอะไรบ้างแต่ผมมีความรู้สึกเราเรียนรู้น้อยมากนะครับ จาก เหตุการณ์โควิดที่เกิดขึ้นในอดีตตกลงควรจะฉีดวัคซีนหรือไม่ฉีดยังทะเลาะกันอยู่เลยจนถึงทุกวันนี้นะครับแต่จะยังไงก็แล้วแต่และด้วยเหตุการณ์ ความขัดแย้งระดับภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยผมคิดว่าเสถียรภาพสำคัญสำหรับประเทศขนาดเราคือประเทศที่ใหญ่กว่าเนี่ยมัน too big to fail นะฮะอย่างอเมริกาเนี่ย ไม่ต้องไปห่วงเขาเพราะว่ามันใหญ่ซะจนคนไม่ปล่อยให้มันล่มสลายไปง่ายๆแต่ของเราเนี่ยล่มไปก็ไม่ได้กระทบกับใครเขาไม่ได้มาแคร์เรา เพราะฉะนั้น ระดับประมาณอย่างเราเนี่ยต้องระวังและแม้แต่อังกฤษเองนะนี่คือสาเหตุที่ นายกต้องลาออกไปคนหนึ่งเมื่อปีที่แล้ว 2 ปีที่แล้วนะเพราะอะไรเพราะไปออกนโยบายทางการคลังที่
ค่ะ
ตลาดเงินตลาดทุนเนี่ยรับไม่ได้
อืม
มีความรู้สึกโอ้โหถ้าไปอย่างนั้นประเทศแย่แน่นะ
ค่ะ
ทุกคนแห่ขายพันธบัตรแห่ขายหุ้น มันก็เลยทำให้ รัฐบาลถึงกับต้องปรับนายกเลยแล้วก็ปรับนโยบายนะเราอย่าคิดว่า
ค่ะ
เราทำอะไรก็ได้ นะฮะถึงจุดหนึ่งถ้าสมมุติว่าเรากู้เต็มเพดาน ติดลบไปตัวงบประมาณเต็มเพดานทุกปี ก็จะไม่มีใครสนใจไม่มีใครว่าอะไร วันนี้เขาส่งสัญญาณแล้วนะเขาขายพันธบัตรเราออกไปต้องเท่าไหร่แล้วเขาขายหุ้นเราออกไปเท่าไหร่แล้วนะฮะ หรือถ้าเราบอกว่าไม่แคร์ขายก็ขายไปเราก็จะเหลือแค่เงินไทย ที่ อยู่ในตลาดทุนเงินไทยที่จะคอยซื้อพันธบัตรของรัฐบาลแล้วมันจะ พอให้เราทำในหลายๆเรื่องที่เราคิดอยากจะทำพอให้มันมีการเติบโตทางเศรษฐกิจที่จะทำให้ลูกหลานมีงานทำล่ะนะฮะเพราะนั้น ถึงบอกครับต้องมองไกลนิดนึง
แล้วคือถ้ามองอย่างอนาคตที่คุณกรณ์มองเห็นนะคะแม้ว่าจะเป็นระยะกลางถึงยาวก็ตามเรื่องของค่าเงินดอลลาร์นะคะรูปแบบของการบริหารจัดการทุนสำรองฝั่งของบ้านเราก็ได้นะคะควรที่จะมีการวางแผนที่จะเปลี่ยนไปหรือเปล่าจากเราสำรองดอลลาร์มากสกุลอื่นอาจจะต้องมาอยู่ในการบริหารจัดการมากขึ้นหรือเปล่าทองคำมากขึ้นหรือเปล่าคุณกรณ์มองยังไงคะ
ส่วนหนึ่งมันขึ้นอยู่กับว่า มันสะท้อนการค้านะครับว่าถ้าการค้าเราชำระด้วยสกุลเงินอะไร
ค่ะ
เราก็ต้องถือสกุลเงินนั้นเป็นทุนสำรองหลัก
ค่ะ
ซึ่งวันนี้การค้าโดยส่วนใหญ่ก็ยังใช้ดอลลาร์อยู่นะเพราะฉะนั้นเราก็ถือดอลลาร์นะผมเข้าใจว่าสัดส่วนการถือทองเราก็เพิ่มขึ้นด้วยในจังหวะที่ค่อนข้างดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ก็มีการบริหารตรงนี้อยู่นะฮะ อย่างที่ว่า มันไม่ได้มีความชัดเจนนะฮะว่ามัน ตัวเลือกอื่นมันคืออะไร นะครับในจังหวะนี้แต่ก็ต้องคอยดูว่าถ้าโลกมันเริ่มเปลี่ยนมีสัญญาณอะไรที่ชัดเจนเนี่ยเราก็ควรที่จะต้องปรับตามนั้นด้วย
ท้ายที่สุดนะคะเราก็อยากจะมองหาแสงสว่างที่เป็นโอกาสของประเทศเหมือนกันนะคะแม้ว่ามันจะมีข้อจำกัดมากมีความเสี่ยงมากแล้วเราก็เผชิญทศวรรษที่สาบสูญมาแล้วหนึ่งมีความเสี่ยงที่จะต้องเผชิญก้าวไปอีกหนึ่งทศวรรษก็ตามแต่ว่า เชื่อว่าเราจะยังมีจุดแข็งอยู่มีจุดที่เป็นจุดดีอยู่ที่ยังสามารถที่จะเติบโตเป็นความหวังของคนในประเทศได้คุณกรณ์มองเห็นจุดไหนที่เป็นข้อดีเป็นความหวังของเศรษฐกิจไทย
เอาภูมิรัฐศาสตร์ก่อนนะครับผมคิดว่าเราเป็น
ค่ะ
safe zone ของคนทั่วโลกนะยูเครนรัสเซียรบกันเนี่ยชาวยูเครนกับชาวรัสเซียก็มาอยู่ภูเก็ตด้วยกัน เราเป็นประเทศที่จีนมองว่าเป็นมิตรที่ดี
ค่ะ
นะฮะอเมริกาก็เป็นมิตรกับเรามายาวนาน เราไม่มีประเด็นปัญหาข้อขัดแย้งอะไรกับใครนะครับแม้แต่ในอาเซียนกันเองเนี่ย เพื่อนสมาชิกหลายประเทศก็มีข้อขัดแย้งกับจีนนะครับในเรื่องของทะเลจีนใต้บ้างเราไม่มีเพราะนั้นผมมองว่านี่คือซอฟต์พาวเวอร์ที่มีพลังมากที่สุดของเรานะครับและเราก็ใช้ประโยชน์กับมันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวหรือ
ค่ะ
เรื่องอื่นๆก็ตามนะครับนั่นคือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองเนี่ย ผมมองว่า ประชากรเราอาจจะลดลงก็จริงเนี่ยแต่ประชากรในโลกยังเพิ่มขึ้นอยู่เขาคาดว่าจาก 7,000 ล้านจะเป็น สูงสุดอยู่ที่ประมาณหมื่นล้านในเอเชียเองเนี่ย รายได้ของประชากรชาวเอเชียก็สูงขึ้นกำลังซื้อมากขึ้นนะฮะ สิ่งที่เรายังทำได้ดีอยู่เทียบกับคนอื่นนี่คือเรื่องอาหาร นะ ผมใช้คำว่าอาหารมากกว่าเกษตรเกษตรเราทำไม่ค่อยดีนะครับแต่เรายังเป็นประเทศเกษตรกรรมนะฮะที่สามารถ ผลิตอาหารได้ เพราะนั้นผมคิดว่าเราควรต้องเอาจริงกับการปฏิรูปกระบวนการการผลิตอาหารเพื่อที่จะเป็น Kitchen of the World ได้นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยประเด็นน่าเศร้าก็คือ มันไม่มีการสนทนากันเรื่องนี้เลยนะเราไม่รู้เลยว่ารัฐบาลคิดจะทำอะไรกับภาคการเกษตรเหมือนกับ ไม่มีอะไรที่รัฐบาลจะทำนะที่จะปฏิรูปเพื่อทำให้เกษตรเราเข้มแข็งขึ้นซึ่งถามว่าทำได้ไหมทำได้แน่นอนแน่นอนเลยนะฮะ แต่มันต้องมี ความตั้งใจใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษคือต้องมี political will นะต้องมี vision ก่อนแล้วก็ต้องมี will นะตอนนี้ ยังไม่ชัดว่า vision มีไหม ถ้าไม่ vision will ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เพราะนั้นมันมีเรื่องที่ทำได้นะครับเอาแค่2เรื่องนี้
ค่ะ
ก็ช่วยเราได้เยอะละ